สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโรงเรียนโรงสีข้าว หรือที่เราตั้งชื่อว่าศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวข้าว เราเริ่มตั้งแต่การเก็บตัวอย่างข้าว เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์ สแกนข้าวเปลือก แล้วจะอ่านเป็นออกมาเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ เป็นนวัตกรรมของคนไทย อย่าลืมนะครับ มาชมได้ครับ แล้วก็การตรวจสอบคุณภาพข้าวเปลือก โดยเรามากระเทาะขัด แล้วก็คัดเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเรื่องการอบข้าว ว่าทำอย่างไรถึงจะอบข้าวได้ดี และข้าวนั้นสามารถนำไปเป็นพันธุ์ข้าว หรือเป็นข้าวปลูกนะครับ ซึ่งปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยม และภาครัฐส่งเสริมอย่างมาก อันนี้ข้าวปลูกนี่ครับเป็นหัวใจของเกษตรกร ถ้าเขาปลูกดี ผลผลิตดี แน่นอนครับ ก็รายได้ดี แต่ถ้าเขาปลูกไม่ดี ผลผลิตไม่ได้อย่างที่ต้องการ ก็ขาดทุนได้ครับ ครับ อย่าลืมนะครับ จากนั้นเราก็มาวางแผนว่าโรงสีข้าวของเราจะสีข้าวอะไร จะวางเครื่องจักรแบบไหน อย่างไรนะครับ แล้ววันต่อมาก็จะให้ผู้เข้าอบรมทุกท่านได้สีข้าวด้วยตัวเองของท่านแล้วครับ เครื่องจักรเรามีครูพี่เลี้ยงคอยนำ แล้วให้ท่านได้ลงมือสีจริงๆ คัดเปอร์เซ็นต์จริงๆ แล้วมาตรวจคุณภาพข้าวว่าอะไรคือข้าวร้อย อะไรคือข้าวต้น ข้าวท่อน ข้าวปลาย อย่างนี้แหละครับ ยนต์ผลดีครับ เรานำเทคโนโลยีการแปรรูปข้าวสารมาตรฐานข้าวไทย เพื่อการส่งออกครับ อย่าลืมนะครับ สนใจเรื่องโรงสีข้าว ท่านสีข้าวอยู่แล้ว อยากจะมาเพิ่มทักษะ และจะได้พบผู้ประกอบการโรงสี ผู้สนใจโรงสี พ่อค้าข้าว เพื่อนๆของท่านมาอบรม นั่นแหละครับ เป็นเป้าหมายสำคัญของทุกท่านที่มาอบรมในคอร์สนี้ บอกว่ารู้อะไรไม่สู้รู้จักกัน เพราะในเมื่อคนเรารู้จักกันแล้ว ต่อไปความร่วมมือและสิ่งต่างๆ ความเอื้ออาทรช่วยเหลือกัน ก็จะเกิดขึ้น เมื่อเรารู้จักกันแล้ว ก็มีโอกาสได้คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ และเอื้ออาทรต่อกันครับ ขอบคุณมากครับ ยนต์ผลดี เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงที สวัสดีครับ